ป้าชื่ออัมพรนะคะจากบริษัท PremprachaCollection ซึ่งเป็นบริษัทครอบครัวเราทำเซรามิกมา 23 ปีแล้วนะคะก็เริ่มต้นจากศูนย์โดยที่มาเรียนรู้เอาใหม่ๆเลยณวันนี้ก็ 23 ปีเราส่งออกไปทั่วโลกเลยลูกค้าหลักๆก็คืออเมริกากับยุโรปลูกค้าเราจะมี 2 กลุ่มกลุ่มหนึ่งก็คือชิ้นใหญ่เราจะขายให้พวก Interior Design ที่เขาใช้แต่งบ้านอีกกลุ่มหนึ่งอาจจะเป็นชิ้นเล็กนิดหนึ่งไม่เกิน 30 เซนอันนี้เราจะขายให้ห้างสรรพสินค้านะคะคือลูกค้าเราจะอยู่ในตลาดกลางขึ้นแล้วก็ลงนิดหน่อยไม่ถึงล่างแต่เป้าหมายของเราก็คือจะไปให้สูงที่สุดเท่าที่เราสามารถจะทำได้ค่ะตอนนั้นป้ายังรับราชการอยู่ในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็พอดีครอบครัวก็มีที่อยู่ที่สี่แยกบ่อสร้างรู้สึกว่าเราก็เหมือนไม่ได้ทำความเจริญให้หมู่บ้านแล้วก็มันเป็นที่เก่าแก่ของครอบครัวที่มีอยู่ตั้งนานแล้วแล้วเราก็ไม่ได้ขายเราก็เลยกะว่าจะทำธุรกิจอะไรสักอย่างป้าเป็นพี่สาวคนโตก็น้องๆก็ว่าเรามาทำธุรกิจอันนี้ดีไหมป้าก็เห็นด้วยก็ลาออกจากราชการแล้วก็มาเริ่มนะคะมันเป็นการเริ่มต้นที่แบบอาจจะผิดคอนเซปต์นิดนึงจริงๆเราต้องศึกษาตลาดก่อนว่าเราจะทำอะไรขายให้ใครใครคือลูกค้าของเราแต่เราไม่ได้นึกถึงเรื่องนั้นเราคิดว่าเรามีเงินและเราก็ลงเรื่อง Product ก่อนเราจะต้องทำให้ดีที่สุดเราก็ศึกษาแต่เรื่อง Product แต่เราไม่ศึกษาเรื่องตลาดเพราะฉะนั้นตลาดก็คือสิ่งที่จะนำพาเราสู่จุดหมายปลายทางนะเราก็เริ่มทำช่วงแรกๆก็ไม่ถูกเขาเรียกไม่ถูกตลาดนะคะก็ทำให้เราเสียเวลาไปหลายปีแต่มันก็ไม่มีอะไรยากเกินไปถ้าเรามีความตั้งใจที่จะทำแล้วก็พยายามค้นหาศึกษาไปด้วยมันทำให้เสียเวลาที่ถูกต้องต้องรู้เรื่องตลาดก่อนเราก็ศึกษาไปด้วยทำไปด้วยก็ทำให้เราต้องเสียเงินโดยเปล่าประโยชน์ค่อนข้างจะเยอะแต่ มันก็ไม่มีอะไรเกินความสามารถถ้าเราตั้งใจ 10 ปีผ่านไปและเราก็ประสบความสำเร็จค่ะ ซึ่งเราก็ไม่นึกเลยว่าเราจะมีวันนั้นนะคะ เราก็ พลิก จากหน้ามือเป็นหลังมือแทบจะว่าได้นะคะ เราก็มีลูกค้า ยอดขายเราเพิ่มขึ้น เราทำไม่ทันจนกระทั่ง งานล้นมือ แต่เราก็พยายาม ที่สุด จนกระทั่ง เรา ทำได้ในระดับที่เราพอใจ แต่นั่นอีกก็เหมือนกันธุรกิจมันก็มีขึ้นมีลง บางครั้งเราก็พยายามที่สุดแล้ว วิกฤตส่วนอื่นภายนอกมันกระทบ เราก็ต้อง เป็นไปตามกระแส นะคะ เราก็มีลงเหมือนกัน แต่ช่วงที่เราลงเราก็ ไม่ย่อท้อ เราทำงานหนักกว่าเดิม ว่าทำยังไงจะทำให้เราอยู่รอดได้ สิ่งที่ป้าพยายามก็คือพยายาม develop สินค้าแบบที่ว่าไม่หยุดยั้ง เพราะว่ามันยิ่งยากเราก็จะต้องมีอะไรที่จะต้องปรับตัวเพื่อนำเสนอ โดยเฉพาะเรื่องราคาคือปัจจัยที่สำคัญ เพราะว่าเวลามีวิกฤตทุกคนก็ใช้จ่ายเงินอย่างรอบคอบอย่างประหยัด ป้าก็พยายามทำสินค้า ให้มันไปตามกระแสนะคะ โดย อาจจะลดต้นทุน ลดวิธีทำเพื่อให้สินค้าได้ถูกลง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ไม่ได้ว่าให้สินค้าเราต้องต่ำลง เราก็ยังอยู่ในระดับเดิม แต่ลดขั้นตอน ซึ่งลูกค้าก็เข้าใจค่ะ